สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องลุงช้างเฉยๆวันหยุดนะครับลุงช้างเฉยๆนะครับพามารีวิวขายที่แปลงน้อยนะครับแปลงน้อย กำลังเหมาะที่จะสร้างบ้านเลยนะครับแปลงนี้สองร้อยตารางวานะครับสองร้อยตารางวา อยู่ซอยวัดพิกุลออกฮะวัดพิกุลออก นะครับ หมู่สองฮะหน้าที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่สองวัดพิกุลออกนะครับ ติดถนนฮะติดถนนนะครับติดถนนลาดยาง ห่างจากวัดพิกุลออกประมาณห้าสิบเมตรห้าสิบเมตร ท่านเข้ามาจากโรงพยาบาลบ้านนานะครับ มาจากโรงพยาบาลบ้านนาพอถึงวัดพิกุลออกท่านเลี้ยวซ้ายมา เลี้ยวซ้ายก็สังเกตป้าย มีร้านล้างอัดฉีดอยู่ล้างอัดฉีดนะ ที่ว่างๆ ที่ว่างๆแปลงเดียวฮะมีรั้วลวดหนามรั้วลวดหนามนะฮะอย่างนี้ฮะ ติดถนนเลยฮะติดถนนลาดยางเลย รั้วลวดหนามมีเสาปูน นะครับ แหล่งนี้ติดถนนสังเกตง่าย อ่าตรงนี้ก็เป็นต้น ต้นอะไรไม่แน่ใจแต่มีต้นข่อยประกบอยู่นะ มีต้นไม้มีจอมปลวกอยู่ นะครับ นี่นะครับ สังเกตฮะอยู่ตรงติดกำลังอัดฉีดนะ เป็นแปลงว่างแปลงว่างนะ สองร้อยตารางวานะท่านสร้างบ้าน สร้างหอพักให้คนเช่า เหมาะสมมากเหมาะสมมากฮะ ต้องด่วนฮะต้องรีบตะครุบเลยนะครับทำเลแบบนี้นะ เนื้อที่ประมาณนี้นะครับ เนื้อที่ไม่เยอะใช้ตังค์ไม่เยอะ นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ในเขตเทศบาลเลยนะเขตเทศบาล แปลงนี้อยู่ในเขตเทศบาลราคาชนบทราคาชนบทฮะ รีบเอาเลยนะครับรีบเอาเลยนะครับผมคิดว่า ไม่เกินอาทิตย์ไม่เกินอาทิตย์ต้องเปลี่ยนเจ้าของนะครับ นี่ถมแล้วนะถมแล้วนะครับเพียงแต่เจ้าของไม่ได้ดูแลก็ยากขึ้น ยากขึ้นเนี่ยมีรั้วรอบขอบชิด นะครับสี่เหลี่ยมสวยงามสวยงาม มาก็ เลยที่ล้างอัดฉีดนะฮะป๊อปคาแคร์ฮะ ป๊อปคาแคร์ ทีนี้มองไม่เห็นเลยย้อนแสง ล้างอัดฉีดป๊อปคาแคร์ เลยป๊อปมาก็เห็นแปลง ว่างๆเนี่ยใช่เลยครับใช่เลย ติดต่อมาทางผมด่วนเลยเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไปให้นะครับ ถ้าท่านอยากได้นะครับ ที่ในเมืองฮะแต่ราคาชนบทฮะราคาชนบทฮะ ที่ตรงข้ามก็ไม่ใช่ สลงสลัมอะไรนะเป็นบ้านคนมีกระตังหรือรบขอบชิดนะฮะ ไม่ใช่ชุมชน ไม่ใช่ชุมชน ที่จะมียาเสพทรงยาเสพติดนะ ไม่ใช่สลัมนะพูดง่ายๆฮะตรงนี้น่าอยู่น่าอยู่นะครับ รถเยอะผมต้องระวัง เดี๋ยวจะข้ามฟากถ่ายให้เห็นชัดๆ ตรงนี้ย้อนแสงไปทางนู้นดีกว่า ถ้าเราขับขับตรงไปทางนี้นะครับขับตรงไปนี้จะออกไปถึงคลองสามสิบเอ็ด คลองสามสิบเอ็ด ไปทางองครักษ์อะไรทางนู้นนะเส้นเส้นนี้วิ่ง วิ่งไปได้ยาวเป็นทาง ก็เป็นทางลัดอีกทางหนึ่งเป็นทางหลักเหมือนกันฮะ ในแปลงตอนนี้ก็มีต้นมะม่วง มะม่วงออกดอกแล้วก็มี ลงมะพร้าวไว้ด้วยนะฮะ ลงมะพร้าวไว้ด้วย เพราะกฎหมายใหม่ ถ้ามีที่ไม่ปลูกอะไรไว้เขาจะเก็บภาษี ครับ เนี่ยรั้วรอบขอบชิด รั้วรอบขอบชิดนะครับ มีรั้วลวดหนามเตี้ยๆอยู่ น่าสนใจมากน่าสนใจมาก นะครับ ก็ถ้าเห็นคลิปนี้ก็ รีบๆหน่อยนะครับรีบๆหน่อยนะครับ ถ้าเป็นของเรามันก็จะเป็นของเรานะครับ แต่ถ้าไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ <laughs> เห็นว่าราคาย่อมเยาราคาไม่ย่อมเยานะครับ ผ่านช่องลุงช้างเฉยๆจะได้สิทธิพิเศษนะครับ พรรคพวกที่ขายก็ ไว้วางใจให้มาทำ มาทำรีวิวให้นะครับถ้าติดต่อจากสายเราเขาจะ เขาจะกันไว้ให้ นะครับ สองงานนะสองงานสองงานปลูกบ้านกำลังสวยเลยนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ มันย้อนแสงมองไม่ค่อยชัดเลย ต้องใส่ลุงช้างต้องลงทุนแล้วต้องซื้อกล้อง ถ่ายโดยเฉพาะเลยตอนนี้ใช้มือถืออยู่นะ รายได้ยังน้อยอยู่นะครับรายได้จาก YouTube ยังน้อยอยู่นะครับ ซึ่งครบ หลักเกณฑ์ครบหลักเกณฑ์นะครับ แปลงนี้นะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าสองร้อยตารางวา นะครับ อยู่ห่างจากวัดพิกุลออก อบอกเส้นทางอีกครั้งหนึ่งท่านมามาตรงซอยโรงพยาบาลบ้านนาวิ่งมาเรื่อยๆนะครับ มาชนเห็นป้ายวัดพิกุลออกท่านมันไปซ้ายทั้งซ้ายและขวาถ้าซ้ายก็ จะออกไปเส้นองครักษ์คลอง ไปคลองสามสิบเอ็ดได้ ถ้าขวาก็จะไปออก ตลาดบ้านนานะครับ ตรงนี้จากป้ายวัดประมาณตีซะ ร้อยสองร้อยเมตรฮะร้อยสองร้อยเมตรจากป้ายวัดมา มาถึงเห็นป๊อปคาแคร์ป๊อปคาแคร์ ที่เลยติดป๊อปคาแคร์ที่แปลงว่างๆนั่นแหละใช่เลยใช่เลย ถ้าท่านใดอยู่โซนนี้ สนอกสนใจ อยากหาที่เล็กๆปลูกบ้านพอดีนะครับ อยู่ในเมืองนะอยู่ในเมือง แต่ไม่ใช่สลัมฮะเป็น ชุมชนที่ อยู่ได้อยู่ได้นะครับ บางทีเราจะหาที่อยู่อาศัยก็ต้องหาทำเลเหมือนกัน ถ้าไปอยู่กับพวก ที่ เมา เมาเหล้าเมายาก็น่าลำบากน่ารำคาญน่าเบื่อ อยู่มันจะเป็นสังคมแวดล้อมที่จะส่งผลกับลูกกับหลานเรา แต่ตรงนี้ผมดูแล้วนะครับ ไม่มีไม่มีสิ่งเหล่านั้นนะครับ เป็นชุมชนที่น่าอยู่น่าอยู่นะครับ ครับสนใจรีบโทรมานะครับรีบโทรมา ครับ ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับเข้า YouTube พิมพ์ลุงช้างเฉยๆนะครับ กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ